พี่น้องครับมือนี้มือดำหน้าครับก็เลย มาหาแนวกินเที่ยงครับพี่น้อง ได้ ใส่เดือนเนาะครับเบ็ดประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละมาใส่ถิ่มไว้ข้างคู่สระ นะครับ หาแนวไปกินเที่ยงก่อนพี่น้อง นะ ใส่ไว้ก็ติดปั๊บเลยครับพี่น้อง พอได้ปลาไปปิ้ง กับตำบักฮุง กินย่ามเที่ยงครับดำไห้ดำหน้าครับพี่น้องครับ นี่ นั่น น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับพี่น้อง เอาปลาตะเพียนไปปิ้งนะครับ นี่ตัวใหญ่ๆ ตำบักทั่ว หลังนานะกระติดครับพี่น้องนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งครับ อ่าหลังนาก็ดึงครับพี่น้อง ไปลุ้นว่าปลาตะเพียนหรือปลานิ่นเนาะ นี่ ถ้าหลุนซ้ำนี่ก็พอที่ปิ้งอยู่นี่ นั่นครับ นี่โอ้ดึงแห้งอยู่ตัวละปลาอย่าง โอ้ปลานิ่นครับพี่น้อง นี่ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น ซ้ำฝ่ามือนี่ละ พอได้ปิ้งอยู่ครับ ตำบักฮุงเที่ยงนี่ หลังนาก็มีดึงเลยพี่น้อง จมขั้นเลยครับนี่ ปลาดุกหรือปลานิ่นนอ นี่ นี่ครับจมขั้นเลยเนาะ โอ้ยปลาอย่าง โอ้ยปลานิ่นครับพี่น้อง รุ่นเดียวกันเลย ได้สามตัวแล้วครับ ได้ปิ้งเลยพี่น้องเอ้ยเที่ยงนี่ โอเคครับขออนุญาตปลดครับ อ้าว โยกไปแล้วพี่น้องโยกไปแล้วหลังนาหลังนา โอ้ยลงทางไหนเนาะมัน ฮึบปึ๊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 บ รุ่นครับจะเป็นปลานิ่นหรือปลาหยัง ยวบยวบอยู่ โอ้น่าจะเป็นปลาใหญ่รุ่นนี้ โอ้โห นิ่นใหญ่พี่น้องนิ่นใหญ่ โอ้โห นี่ สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับในนิ่นใหญ่นะพี่น้องเลยพูด